บ่แล้วดอกพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมามื้อนี้ก็มาเตรียมอาหารให้สามีของหมู่จ้าพี่น้อง เป็นพี่สาวที่เดินทางมาจากพัทยามาเยี่ยมมายามเฮาในช่วงปีใหม่เนาะมาพักผ่อนนำนั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็บ่มีเมนูอิหยังก็เป็นผัดข้าวผัดกิมจิของเฮา ขั้นตอนก็เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากกินข้าวผัดกิมจิก็เฮ็ดนำได้เลยเด้อจ้า เอากระเทียมที่เฮาทุบแล้วก็เอาไปผัดแล้วก็เอาหมูลงไปผัดแล้วก็คั่วให้มันสุกจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอากิมจิของเฮาลงไปผัดแบบนี้เลย คั่วให้มันสุกผัดให้มันหอมๆจักหน่อยจ้าพี่น้องคะ จะบอกว่าเฮ็ดง่ายบ่ต้องใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเลยจ้า เพิ่นอยากลองเฮ็ดกับข้าวให้พระสวามีเพิ่นกิน เพราะว่าอยู่กันสองเฒ่าบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังกินหั้นแหมจ้าพี่น้อง ซื้อกินเอาประมาณนั้นน่ะล่ะจ้า หลังจากนั้นก็เอาข้าวลงไปคลุกแบบนี้เลยบ่ต้องใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเด้อ สีสันนี่ก็คือจะได้สีจากน้ำกิมจิของเฮาแบบนี้แล้วก็อ่าเฮ็ดไข่ดาวโปะไปแบบนี้เลยจ้า ไปเอาไปเสิร์ฟผัวเจ้าโลดเอื้อยข้อยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ย่างต้องต้อยต้องต้อยไป มื้อนี้อาหารมื้อเที่ยงของหมู่เฮาก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง จะบอกว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหม้อหนึ่งกินได้เบิดบ้าน ที่เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลานเหลนครอบครัวใหญ่เนาะจ้า ถ้าไปซื้อกินถ้วยละสามสิบห้าบาทกินผู้ละสองถ้วยสามถ้วยก็ถือจะว่าบ่คุ้มเนาะ ก็เลยเฮ็ดกินแบบนี้เลยจ้า หม้อใหญ่ๆงบประมาณก็แค่ห้าร้อยประมาณนี้ห้าหกร้อยบาทก็กินได้เบิดเฮือนเลยจ้าพี่น้อง กินได้ฮอดโคตรเหง้าพุ่นล่ะ กินได้เบิดหมู่บ้านเฮ็ดโรงทานได้อีกพุ่นล่ะจ้าพี่น้องคะ แบบนี้เลย พอหม้อเปื่อยอีหยังเปื่อยมีลูกชิ้นมีเครื่องครบปานเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวพุ่นล่ะจ้า มีเทิงตับเทิงหมูสับเทิงลูกชิ้นหมูสามชั้นกระดูกหมูกระดูกไก่ตีนไก่มีเบิดซุแนวเลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแบบใดเฮ็ดเอาจัดเอาเลยตามใจเจ้าของหั้นแหมจ้า นี่ล่ะหม้อใหญ่ๆข้อยก็จวดก่อนหมู่เลยว่าสิลดหุ่นมันสิลดได้แนวใดพี่น้อง แต่ว่าก็ลดได้อยู่จ้าพี่น้องกินแต่ว่าคาบบ่ายคาบเที่ยงคาบแลงก็บ่กินเนาะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อากาศแบบสีเย็นๆแหน่บ้านเฮาก็แบบนี้เลยจ้า ได้กินหลายๆคนละสองถ้วยสามถ้วยจัดไปกินได้เบิดมื้อยังค่ำจ้า นี่เลยข้อยตักก่อนหมู่ข้อยก็ได้กระดูกหมูตอนบักใหญ่เลยจ้า เครื่องของเฮานี่ปุ้ยจุกๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ จะบอกว่าแซ่บแฮงพุ่นน่ะ หลายคักหลายแหน่กระเทียมเจียวหมูเจียวอิหยังจั่งซี้ผักนางอ่างหญ้าหลายแฮงจ้า พี่สาวข้อยก็คือตื่นเต้นแฮงว่าโอ๊ยบ่เคยได้กินแบบนี้จักเทื่อเฮ็ดกินอยู่บ้านมันคือมีความสุขดีแท้ ลูกหลานเหลนก็หลายจ้าพี่น้องญาติพี่น้องก็มาตุ้มมาโฮมกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ มีความสุขคักจ้าพี่น้องคะเฮ็ดกินอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเฮานี่แหละเนาะบ้านเฮาเนาะอยู่มีความสุข แต่ก็คือว่านั่นล่ะจ้าพี่น้องบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮามีความสุขตามอ่าแบบฉบับครอบครัวของหมู่เฮานั่นล่ะ กินแบบนี้ไปเลยข้อยก็กินวุ้นเส้นไปจ้าพี่น้องคะใครอยากได้อะไรต่อคิวก่อนเด้อนะ กินไปจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงปีใหม่นี้ลิสาก็ส่งของซุมื้อเด้อผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดผู้ใดอยากได้กิมจิบ่ว่าสิเป็นหม้อกระทะขนมจีนโสมยาสีฟันหรือว่าสินค้าอย่างอื่นใครอยากได้แบบไหนก็คือสั่งได้เลยเนาะจ้าพี่น้อง ส่งให้ซุมื้อจ้าอยากได้สินค้าตัวไหนสอบถามราคาได้เด้อบ่ว่าสิเป็นอ่าครีมกันแดดเซรั่มครีมทาฝ้าหรือว่าสิเป็นขนมขนมอย่างอื่นมีเบิดซุแนวนั่นล่ะจ้าพี่น้องสอบถามได้ทักสอบถามราคาได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังจ้าถือว่าทักมาคุยมาเล่นมาหัวกันได้ส่วนสินค้าตัวใดที่ลิสาค้างไว้อยู่ก็รอหลังปีใหม่เด้อจ้าพี่น้องคะลิสาเคลียร์ให้เบิดทุกบ้านกะถ้าอาจจะได้บ่ทั่วถึงครบซุคนเพราะว่ามันเข้ามาช้าก็พยายามเร่งให้ก่อนวันที่สามสิบเอ็ดเนาะทันบ่ทันก็บ่รู้แต่ก็พยายามที่จะทันเนาะจ้าพี่น้องสิเฮ็ดให้มันทันสิเฮ็ดให้มันยังเนาะก็ขอโทษขออภัยทุกคนมากๆนะคะ ก็มีหลายๆคนถามมาว่าลิสาเป็นหยังคือบ่คิดฮอดแม่ย่าวัยรุ่นแหน่ช่วงนี้คือบ่เห็นคลิปแม่ย่าวัยรุ่นเลยแทบจะบ่ได้คุยกับแม่ย่าวัยรุ่นเลยจ้าช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้คุยกับไอ้ตีพร้อมเพราะว่าหยุมหัวกันเป็นอาทิตย์แล้วจ้าก็บ่มีหยังดอกจ้าหยุมหัวกันก็บ่มีเรื่องอิหยังแบบมากมายดอกก็คือมีปัญหาเรื่องงานเรื่องหยังกันนี่ล่ะก็เลยหยุมหัวกันนิดนึงจ้าก็มีอ่ำงอนๆโกรธๆตามสไตล์ไอ้ตีบนั่นล่ะก็บ่เป็นหยังดอกแม่ย่าวัยรุ่นก็คิดฮอดอยู่ก็ได้แต่คิดฮอดนั่นล่ะจ้าพี่น้องคะเดี๋ยววันเวลาผ่านไปเพิ่นก็ลืมข่อยเดี๋ยวข่อยก็ลืมเพิ่นมีเวลาว่างๆไปเที่ยวเกาหลีไปหยังข่อยก็สิแวะเวียนไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ดอกจ้าอนาคตข้างหน้ามันบ่แน่บ่นอนดอกจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ข่อยอาจจะฮักไอ้ตีบอยู่อีกเดือนหนึ่งสองเดือนอาจจะบ่ฮักก็ได้ประมาณนี้เนาะ กะคือว่านั่นล่ะจ้า พยายามที่จะบ่เว้าถึงพยายามที่จะบ่อันนี้หาไอ้ตีบกับแม่ย่าวัยรุ่นเนาะจ้าเดี๋ยวถ้ามีคลิปมีหยังออกมาอีกนิดนึงก็สิเอามาฝากเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก็สิได้ไปเอาคลิปเอาหยังมาให้เนาะอันนี้ก็คือ อาสามีของพี่สาวข่อยเนาะเพิ่นสนุกสนานมากเลยจ้าพี่น้องคะมาอยู่บ้านเฮานี่ก็คือเพิ่นมักแฮงตื่นเต้นกับสถานที่ตื่นเต้นกับอาหารบ้านเฮาประมาณนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอีหยังกินมักเด็กน้อยถ้าไอตีบกับแม่ย่าวัยรุ่นมาก็สิอาการเดียวกันนั่นแหละจ้าพี่น้องตื่นเต้นมีความสุขในการที่อยู่กับลูกกับหลานเนาะกะมีความสุขในการเฮ็ดแนวอยากแนวกินตื่นเต้นกับอาหารไทยบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องคะอันนี้ก็คือข่อยก็อยากให้เพิ่นมาอยู่จ้ามีหมู่เกาหลีมาเล่นนำแบบนี้ข่อยก็คิดถึงแม่ย่าวัยรุ่นกับไอ้ตีบตลอดนั่นล่ะจ้าบ่มีมื้อใดที่บ่คิดฮอดเพิ่นดอกถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาอยู่มาหยังนำจั่งซี้ก็สิมีความสุขก็สิอ่าได้เฮ็ดกิจกรรมอิหยังร่วมกันเยอะแยะมากมายเนาะจ้าแต่ก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องค่ะไอ้ตีบก็จักหยังของนางก็บ่รู้มื้อหนึ่งผีเข้าผีออกเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นลงตลอดเวลาข่อยก็งึดนางอยู่ดอกห่าลางเที่ยก็ได้บางเที่ยก็ขี้คร้านเว้าขี้คร้านปากก็ปล่อยนางไปตามนั่นล่ะจ้าแล้วก็สวยๆเลิศๆเชิดๆทำงานของเราไปบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายจ้าพี่น้องคะเกิดได้ใหญ่มาเฮาก็เกิดมาผู้เดียวดอก บ่มีไอ้ตีบก็บ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้องคิดฮอดกันยามอยากเซิงก็เข้าไปหาเลาก็ได้จ้าพี่น้องคะถ้าเกิดเลาบ่มีไผข้อยบ่มีไผเดี๋ยวมันก็มาสปากันได้ในอีกอนาคตเนาะบ่เป็นหยังจ้าพี่น้องอยู่กันไปแบบนี้ก็มีความสุขแล้วจ้ามีคนหลายๆคนถามว่าลิสามาอยู่บ้านเฮาเป็นจั่งใดมีผู้บ่าวมาจีบบ่บ่มีผู้ใดดอกจ้าพี่น้องคะอยู่ผู้เดียวเฮ็ดเซเวอยู่นี่ล่ะผู้ใดสิมาจีบอยู่หันอยู่กลางดงกลางป่าเจ้าก็ได้หันมาเมืองทางนี้ก็แบบนี้เลยจ้าพี่น้องคะ พ่อใหญ่เกาหลีสามีเอื้อยข่อย เพิ่นตื่นเต้นแฮงในการที่แบบเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอิหยังแบบนี้เมืองพี่น้องนี่ล่ะมาพักผ่อนถือว่ามาพักผ่อนเนาะคนเกาหลีส่วนมากอยากมาอยู่ที่ประเทศไทยเมียพาไปไสก็เฮ็ดเบิดจ้าพี่น้องเมียพาเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างข่อยก็เห็นแต่ไอ้ตีผัวข่อยนี่ล่ะพี่น้องเมียพาเฮ็ดพาสร้างอิหยังบ่เฮ็ดอิหยังจักอย่างจักแนวบ่ยอมที่จะเรียนรู้บ่ยอมที่จะเปิดใจบ่ยอมที่จะอิหยังจักอย่างเลยจ้าพี่น้องนางอยู่แบบใดนางก็อยู่แบบนั้นเนาะกะบ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้องกะคอยเมืองกันไปแบบนี้ล่ะก็ถือซะว่าให้โอกาสตัวเองให้โอกาสกันและกันเนาะอย่าไปคิดอิหยังหลาย ขาดสิได้มันก็สิบินมาคือนกเจ้านี่ล่ะจ้าพี่น้องผัวนั่นเออมื้อนี้ไปนี่ล่ะข้อยเห็นเขาเจ้าอยู่กินดีมีความสุขข้อยก็มีความสุขอิ่มเอมเนาะจ้าพี่น้องค่ะอยู่กับครอบครัวของเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ลิสาแหน่เด้อเดี๋ยวจะมาสร้างสรรค์ผลงานเดี๋ยวจะมาหาคลิปให้เมืองอีกจ้าคลิปเรียวๆแบบนี้เลยบ่ได้ตัดแต่งอีหยังมากมายจ้าพี่น้องค่ะหน้าก็สดเกินไปแต่วันนี้สวยหน่อยเพราะแต่งหน้าจ้า